พื้นเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยน เพียงแค่เปลี่ยนพื้นบรรยากาศภายในบ้านก็เปลี่ยนตาม EP แรกของวันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆไปดูรีวิวบ้านสไตล์ร็อคเคบิ้นนะคะ พื้นเดิมของบ้านหลังนี้เป็นพื้นลามิเนต ใช้งานมานานมากกว่า 10 ปี แล้วยังโดนปลวกกินอีกด้วย ทางบริษัทของเรานะคะ มีบริการขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ โดยมีพี่ๆทีมงานช่างของเราจะเป็นคนย้ายค่ะ หลังจากย้ายเฟอร์นิเจอร์เสร็จเนี่ย พี่ๆทีมงานช่างก็จะรื้อพื้นลามิเนตเดิมออก แล้วเห็นว่าพื้นยังไม่ได้ระดับเลย เราต้องทำให้พื้นเรียบก่อนนะคะ ถึงจะปูพื้น SPC ได้ พี่ๆทีมงานช่างจึงเอาแผ่นวีว่าบอร์ดวางลงบนพื้นก่อนปูพื้น SPC นะคะ เพื่อให้พื้นได้ระดับก่อนนั่นเอง เห็นไหมคะว่าพอปูพื้น SPC เสร็จหมดแล้ว บรรยากาศภายในบ้านเปลี่ยนไปจากเดิมมากแค่ไหน พื้นเดิมจะออกโทนสีเดียวกับบ้าน แต่พอเปลี่ยนพื้นใหม่แล้ว ด้วยลวดลายไม้โอ๊กและโทนสีเทา ทำให้บ้านดูน่าอยู่มากขึ้นค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า EP ต่อไปนะคะ